สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาติดตามการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับขนาด ห้าจุดห้า แรงท่อออกสามนิ้วนะครับ เป็นบ่อขนาดหน้าหกนะครับวันนี้เราหย่อนอยู่ที่ ห้าท่อนนะครับหรือยี่สิบเมตรนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่บนหลังคานะครับ หก สิบหกแผงนะครับสิบหกแผงห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์ ยี่ห้อลองจิสิบหกแผงนะครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไร่เสียสุทัศน์นะครับ แปลงสองร้อยไร่ นะครับ แถวหนองกระทุ่มนะครับ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลา สิบ ห้านาทีนะครับสิบนาฬิกา ครับสี่โมงเช้านะครับสี่โมงเช้า ก็ปั๊มทำงานได้ เต็มที่นะครับตอนนี้ห้าสิบเฮิร์ตซ์เลย แดดสลัวสลัวนิดหน่อยนะครับ ปั๊มชุดนี้ก็จะใช้ นะครับ กับ เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวกันนะครับสลับหลังเต่าสลับแหล่งจ่ายนะครับเราจะจ่ายถ้าน้ำในไร่อ้อยของเขาของเตี่ยเขาน้ำท่วมเยอะก็จะใช้ปั๊มหอยโข่งที่อยู่ตรงโน้นนะครับในการวิทย์ออก แต่เวลาที่เตี่ยเขาต้องการใช้น้ำนะครับก็เตี่ยได้จาก บ่อบาดาลนะครับในหน้าแล้งนะครับบ่อบาดาลเติม ครับก็เติมน้ำลงสระใหญ่บ่อนี้นะครับ ก็จะใช้แผงชุดเดียวกันนะครับแต่ อ่า เป็นโหลดสองตัวนะครับก็คือ ปั๊ม submerse กับ ปั๊มหอยโข่งนะครับขนาดสามแรงนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม นะครับตอนนี้ให้ดูน้ำก่อนนะครับน้ำออกสวยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็พามาดู กล่อง control กันนะครับ control นี้ก็เป็น ไอ เอ็น วี ที นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า แรงนะครับใช้ ควบคุมทั้งปั๊ม submerse ห้าจุดห้า แรงแล้วก็ เป็นปั๊มหอยโข่งสามแรงตัวนี้นะครับ วิทน้ำในไร่อ้อยออกนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะใช้สอง สอง สองระบบนะครับ ก็จะใช้ สามเฟสนะครับ ไฟสามเฟส เข้ามาร่วมแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในการ เวลาที่ ใช้ในตอนกลางวันที่จะใช้แสงแดดเข้ามา ช่วยนะครับ ก็จะทำเป็นคันเอาหลังเต่านะครับ ถ้าโยกขึ้นข้างบนนั่นก็จะใช้ซับเมอร์ส่วนยกลงข้างล่างนี่ก็ จะเอามาควบคุม ปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานอยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ไฟแฝงมาที่อยู่หก ไฟจากแผงหกร้อยกว่าโวลต์นะครับ ปั๊มเอากินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้เป็นปั๊ม ซับเมอร์นะครับ รอบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ อันนี้ก็จะมี ปั๊มที่ออกขนาดหน้าหกด้วยนะครับเดี๋ยวเขาใช้เป็นปั๊มสิบห้าแรงนะครับท่อออกหกนิ้วนะครับวิดน้ำออก นะครับ ครับ วันนี้ก็แดดสลัวสลัวนะครับ แต่ปั๊มเราก็ยังทำงานได้ได้เต็มที่อยู่นะครับ สี่สิบกว่าเฮิรตซ์นะครับ ถ้าขึ้นถึงห้าสิบห้าเฮิรตซ์ก็จะแรงกว่านี้นะครับ เราตั้ง เฮิรตซ์ไว้ที่ห้าสิบห้านะครับ ก็สวยๆนะครับ ท่านใดก็สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่า มีบ่อขนาดเท่าไหร่จะใช้ปั๊มกี่แรงมีพื้นที่ ทำไร่ทำนากี่ไร่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าต้องการให้เรา ไปวางระบบให้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้า นะครับ ขอบคุณครับ